สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเผาถ่านนะครับ พามาเผาถ่านเตาถังสองร้อยลิตรนะครับ แบบ ทุกขั้นตอนนะครับ แบบคลิปเดียวจบเลยนะครับ แบบทุกขั้นตอนเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าการเผาถ่านด้วยเตาถังสองร้อยลิตรนี่นะครับ แต่ละขั้นตอนนี่เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูตัวถังก่อนนะครับ ตัวถังที่ผมใช้เผานี่ก็คือเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับ ปล่องควัน ปล่องควันตรงนี้นะครับ ขนาดสามนิ้วนะครับ ผมใช้ท่อขนาดสามนิ้ว แล้วก็ภายในตัวเตานะครับ เตาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะใช้การ เจาะนะครับ เจาะเป็นรูที่ใต้ตูดเตานะครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับวิธีการทำเตาเผาถ่านด้วยถังสองร้อยลิตรนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านบนนะครับ ขึ้นไว้ด้านบนให้ดูนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวเตานะครับ ตัวเตาเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูตัวไม้นะครับ ตัวไม้นี่ส่วนมากผมจะใช้ ไม้เผาเป็นพวกดุ้นเล็กๆนะครับ ดุ้นไม่ใหญ่มากนะครับ ท่อนท่อนเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าอันนี้ใหญ่สุด ตรงนี้ก็ ก็กำไม่มิดนะครับ ถ้าฝ่ามือก็ประมาณนี้ อันนี้คือใหญ่สุดของผม แต่ส่วนมากนะครับ ผมจะใช้เป็นพวกดุ้นเล็กๆนะครับนี่ ดุ้นเล็กๆนะครับ ผมจะไม่ได้ว่าหั่น หั่นยาวมากนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ที่หั่นไว้ แบบนี้ก็เผาได้นะครับ เผาได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของการ เผานะครับ การเผาถ่านเนี่ยนะครับ การเผาถ่านด้วยถังเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าถ้าใครมีไม้แห้งนะครับ ไม้แห้งก็เผาแยกไปเลยนะครับ ไม้แห้งก็เผาไม้แห้งนะครับ ไม้สดก็เผาไม้สดนะครับ แต่ส่วนมากคนจะเผาแบบเป็นไม้ออกหมาดๆซะส่วนมากนะครับ ก็เผาแยกกันนะครับ ถ้าไม่นั้นถ้าเราเผารวมกันนะครับ ไอตัวไม้แห้งอ่ะมันจะเป็นถ่านเร็วก่อนนะครับ เร็วกว่าไอตัว ไม้สดนะครับ บางทีไอตัวไม้แห้งเป็นถ่านไปแล้วไม้สดมันยังไม่เป็นนะครับ กว่าที่ตัวไม้สดจะเป็นถ่านไอตัวไม้แห้งมันจะเป็นขี้เถ้านะครับ ก็สำหรับไม้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตรงทำ ที่จุดไฟกันนะครับ ไปเดี๋ยวผมพา ทำเลยนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับตัว ตัวหลุมนะครับ หลุมที่เราขุดไว้นะครับ ขุดไว้เพื่อทำการจุดไฟนะครับ ผมก็จะขุดไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ลึกมาก สักฝ่ามือแค่นั้นเองนะครับ คือขุดหลุม แค่เพื่อให้เราสามารถจุดไฟที่ใต้ตูดเตาได้นะครับ ผมก็จะขุดไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แซะร่อง สองฝั่งนะครับ ผมจะทำร่องไว้สองฝั่งนะครับ ถ้าเราทำร่องไว้ฝั่งเดียวนะครับ บางทีอากาศมันจะ ไม่ค่อยเข้าได้สะดวกนะครับ บางทีไอ้ ใต้ตูดเตาพวกนี้มันจะดับนะครับ เราก็เนี่ยเวลาเราขุดนี่นะครับ เราก็เอาถังนะครับมา มาวัดก่อนนะครับ เราไม่ต้องขุดให้เท่ากับถังนะครับ ขุดให้มัน เล็กกว่าถังนิดนึงนะครับ เพื่อไอ้ตัวขอบถังอ่ะมันจะได้ วางอยู่บนพื้นดินนะครับ อันนี้คือที่ผมขุดนี่มันก็เป็นรอย หลุมเก่าอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอาถังมาตั้งวางเนี่ย เราเอาพวกเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงที่เราจะใช้ จุดไฟเนี่ยนะครับ เราเอามาวางไว้ก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อสะดวกนะครับ ต่อการจุดนะครับ โดยการจุดเชื้อเพลิงนะครับ ของ ของผมนะครับ ผมจะใช้เป็นพวก เศษถ่านนะครับ เป็นพวกถ่านพวกเปลือกไม้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครไม่มีพวกเศษถ่านอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้จุดได้เช่นกันนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะเทไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีเป็นพวก เป็นพวก เศษพวกถ่านอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เหมือนผมก็ได้นะครับ ใช้ไม้ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า ครั้งแรกๆที่ผมไม่ที่เวลาผมไม่มีพวกนี้ผมก็ใช้ไม้จุดนะครับ ใช้ไม้จุดเหมือนกันนะครับ นะครับผมก็สำหรับการเรียงไม้นะครับนี่ผมก็จะเรียงไว้ ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยได้แน่นมากอะไรมากนะครับ ก็เรียงได้ตามนี้นะครับไม้มัน ไม่ค่อยที่จะตรงด้วยนะครับก็เป็นท่อนเล็กท่อนน้อยเนี่ยเราใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับข้อดีของเตาถังนะครับก็คือเหมือนท่อนเล็กๆพวกนี้มันก็เผาได้นะครับเป็นถ่านนะครับ ที่เหลือก็แค่รอจุดอย่างเดียวนะครับผม นี่นะครับผมก็ระหว่างที่จุดนะครับจุดไฟ ใต้ ใต้ก้นถังนะครับผมจะจุดแค่ฝั่งเดียวนะครับก็คือให้ตัว ไฟอ่ะมันค่อยกินกินถ่านไปเลยนะครับ กินไปให้ทะลุฝั่งนู้นนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับควันก็ตัวควันก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับ ค่อยๆขึ้นมาแต่อันนี้คือผมจะยังไม่ปิดฝานะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกคือผมจะปล่อย นะครับปล่อยให้ควันคือให้เตามันติดเลยนะครับให้เตาติดแบบชัวร์ๆเลยนะครับแล้วค่อยปิดนะครับ อย่างเงี้ยควันยังไม่ให้ควันแบบมันขึ้นแบบท่วมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับอันนี้คือเราก็จุดไฟนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยไว้อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็หลังจากที่จุดไปได้สักพักหนึ่งนะครับอันนี้คือผม เอามาติดสองเตานะครับเดี๋ยวก็จะคอยเอามาติดอยู่อีกนะครับนู่นก็ เอามาอีกหนึ่งเตาแล้วนะครับเตาถังเนี่ยของผมเนี่ยคือผมมีทั้งหมดสี่ สี่ถังนะครับผมจะเผาทีทั้งหมดสี่เตาเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มติดนะครับ สังเกตควันนะครับ ตัวควันเนี่ยจะเริ่มออกสีขาวขุ่นๆนะครับ ตัวนี้ยังออกสีเป็นฟ้าๆออกน้ำเงินอยู่นะครับ ตัวนี้ยังติดไม่ค่อยดี แต่ตัวนี้ เริ่มจะติดดีแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ปิดนะครับ ก็คือผมจะ เปิดไว้อีกพักหนึ่งนะครับ ก็คือให้ตัวควันเนี่ยท่วมเลยนะครับ เอาแบบว่าให้แบบ เตาติดแบบชัวร์ๆนะครับ คือผมถึงค่อยปิดทีเดียวนะครับ ก็รอกันอีกพักหนึ่งนะครับ ให้ดูกันแต่ละขั้นตอนไปเลยนะครับ ว่าเตาติดหรือเตาไม่ติด ถ้าแบบนี้มันยังไม่ค่อยติดนะครับ ให้ดูสีควันนะครับ มันจะออกเป็นสีออก ฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ นี่ ถ้าเป็นเตานู้นจะออกเป็นสีขาวขุ่นๆนะครับ เตานู้นมันเริ่มติดแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังติดไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะผมก็จะเปิดไว้อีกพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือผมก็ทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ สังเกตควันนะครับ ควันนี่คือท่วมเลยนะครับ แบบเนี้ย ติดนะครับ แล้วตัวถ่านใต้ตูดเตาพวกนี้นะครับ ไอ้ที่ผมยัดไว้ตั้งแต่ ตอนจุดนะครับ คือตัวถ่านมันมันก็เหลือไม่ได้เยอะมากอะไรอะไรอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปล่อยนะครับ แล้วผมก็จะทำการปิดฝานะครับ ถ้าของใครที่ใช้แบบยัดฟืนยัดไม้นะครับ ถ้าว่าเตามันติดแบบลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ คือดึงไม้เชื้อเพลิงด้านล่างนะครับ ออกได้เลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาเตาเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ แค่นี้เอง ตัวนู้น ตัวควันมันออกตามรอยขอบนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมต้องเปิดเอามาอุดใหม่นะครับ ไอตัว ตัวนี้นะครับ ผมใช้แบบที่อุดเป็นตัวกระดาษทิชชู่นะครับ อุดนะครับ ผมมีทำคลิปไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ข้างบน ข้างบนให้ดูนะครับสำหรับวิธีการอุดรอยรั่วตาม ขอบ ฝาถังนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมค่อยแกะออกมา อุดใหม่นะครับ ก็นี่นะครับสำหรับการ จุดเตานะครับ แล้วก็การปิดฝานะครับ ว่าเตาติดไหมนะครับ ก็ให้สังเกตดูแค่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูควันนะครับ ควันจะพุ่งขึ้นมาดีมากเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ คราวนี้ก็ให้ นับคำนวณเวลาดูนะครับ เผาไม้หมาดเนี่ยนะครับ เวลาอย่างต่ำเนี่ย ประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ถ้าไม้แห้งนะครับ อย่างต่ำเนี่ยต้องมีหกชั่วโมงนะครับ ถ้าว่า เตาติดไอ้เตาดับก่อน สามสี่ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้แสดงว่าเตาอ่ะมันติดไม่ดีนะครับ ให้ ให้เรามาทำการ เปิดฝานะครับ เปิดฝาเตาออกนะครับ เปิดฝาถังออกนะครับ แล้วก็ให้พอเนี่ยถ้าว่าในเตาอ่ะมันร้อนแล้วนะครับ ถ้าว่าแค่เราเปิดฝานะครับ ไฟมันจะลุกนะครับ ให้เราถ้าว่าเตาอ่ะมันดับเร็วเกินไปนะครับ ให้เราเปิดฝานะครับ เพื่อให้ไฟอ่ะมันลุกใหม่นะครับ ให้ไฟมันลุกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยปิด อันนี้คือในกรณีที่ ตัวเตามันดับเร็วกว่าเวลาที่กำหนดนะครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าตัวควันมันก็ทำงานของมันปกตินะครับ เวลาอย่างต่ำประมาณแปดชั่วโมงอ่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นถ่าน ยังไงก็เป็นถ่านนะครับ มันก็อาจจะมีเป็นถ่านบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า บางถังจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็มันก็มีบ้างนะครับ บางถังก็เป็นทั้งหมด บางถังก็มีเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปอันนี้เราก็ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็สำหรับอีกตัวหนึ่งปัญหานะครับที่ นะครับที่หลายๆคนอาจจะเคยพบเจอมาบ้างแล้วนะครับ ก็ เหมือนจุดเตานะครับ ติดเตาไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ ควันนะครับ ตัวควันมันดับนะครับ ควันมันดับเองนะครับผม แล้วคือเราจะทำให้เตามันติดใหม่เนี่ย อย่างที่ผมบอกนี่นะครับ คือเปิดฝานะครับ เปิดฝาออกมาเลยนะครับ อันนี้คือเตาที่ผมติดทีหลังนะครับ ติดทีหลัง เนี่ยเราก็มาเปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าว่าเตาอ่ะมันติดแล้วนะครับ มันติดแล้วมันดับยังไงมันก็ร้อนนะครับ ให้เรามาเปิดฝาออกนะครับ นี่เปิดฝาถังออกนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ตัวไฟเนี่ยมันลุกเลยนะครับ ให้ไฟลุกให้ติดเลยนะครับ แล้วค่อยปิดฝาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ว่าเตามันดับนะครับ แต่ถ้าตัวถังนี้นะครับถังนี้นี่ผมคือติดไว้ตั้งแต่เช้านะครับถังใบแรกนะครับถังใบแรกนี่ที่คือผมใส่เป็นไม้แห้งไว้นะครับ ไม้แห้งเนี่ย มันจะเป็นถ่านเร็วกว่าพวกไม้ดิบกับไม้หมาดนะครับเตานู้นจะเป็นพวกไม้หมาด ดูฟันนะครับดูควันไฟนะครับ ควันไฟเนี่ยคือจะสีไม่เหมือนกันแล้วนะครับตัวถังเนี่ยใกล้จะได้เสร็จสมบูรณ์แล้วใกล้จะเป็นถ่านดีแล้วนะครับ พอผมจะรอ จนรอไปอีกนะครับจนให้ควันหมดเลยนะครับแล้วค่อยปิด อันนี้เราก็รอกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถังพวกนี้นะครับไอ้ที่บอกว่ามันติดแล้วมันดับนะครับ ถ้า เปิดนะครับให้ไฟลุก พอไฟลุกเราก็ปิดฝาทิ้งไว้เหมือนเดิมแค่นั้นเอง สังเกตนะครับเราเปิดฝาได้พักหนึ่งนะครับควันมันก็เริ่มจะ เตาข้างในนู่นควันเต็มแล้วนะไฟติดเดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมแค่นั้นเอง นี่ครับ หลังจากที่ผมได้ปิดฝานะครับปิดฝาถัง ก็สังเกตควันนะครับควันจะพุ่งออกดีมากเลย มันก็เหมือนเป็นการติดเตาใหม่นะครับเป็นเหมือนการติดเตาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เตานี้เดี๋ยวผมก็จะรอปิดนะครับ เพราะการที่เรา ทำ ทำเกี่ยวกับพวกเตาถ่านอะไรพวกนี้มันจะร้อนนะครับนี่ ผมใส่ถุงมือแบบพวกนี้นะครับเป็นถุงมือกันความร้อนได้ดีนะครับ เพราะบางทีเราเปิดฝาถังนะครับจับเตาพวกนี้มันร้อนนะครับ ใส่ถุงมือแบบนี้จะดีดีมากเลย เดี๋ยวก็รอให้ไฟมันลุกนะครับตัวเนี้ยตัวถังนี้เดี๋ยวไฟลุกอีกทีหนึ่งก็ปิด ปิดเหมือนกันนะครับก็จะทิ้งไว้เหมือน กับถังอื่นๆเลยนะครับ ก็การดูควันนะครับ การดูควันนะครับให้สังเกตเนี่ยตัวควันถังถังนี้นะครับ ควันถังนี้มันจะเป็นไม้แห้งนะครับที่ผมใส่แบบไม้แห้งอย่างเดียวเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะไม้แห้งนะครับมันจะใช้เวลาเผา เผาไม่นานนะครับอันนี้คือผมจุดประมาณตอนสิบโมงนะครับอันนี้ก็บ่ายสี่โมงนะครับ ประมาณบ่ายสี่โมงกว่านะครับ ดูควันนะครับตัวควันเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับถ้าสังเกตถ้ามองอย่างเงี้ยมองเห็นไหมครับ ควันตัวนี้มันยังเป็นสีขาวขุ่นๆอยู่นะครับแต่ตัวนี้มันจะออกแบบเป็นฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ ก็คือตัวนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะ เป็นถ่านนะครับคือกระบวนการเผาไหม้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้มันยังออกเป็นน้ำเงินอยู่นะครับผมจะรอจนแบบ ออกฟ้าๆนะครับถ้าว่าใครที่ยังดูตัวควันไม่เป็นนะครับ ก็ปล่อยให้จนควัน จนเรามองไม่เห็นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มันยังมีควันอยู่นะครับควันยังเยอะอยู่ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้อีกนะครับพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ตัวเนี้ยถังตัวเนี้ยนะครับนี่พร้อมที่จะปิดได้แล้วนะครับถ้าสังเกตนะครับ มองแทบจะไม่ค่อยเห็นตัวควันแล้วนะครับแต่แต่ที่ผมมองเห็นเนี่ยมันจะเป็นตัวควันออก ฟ้านะครับฟ้าอ่อนๆนะครับเริ่มที่จะใสมากแล้ว ตัวเนี้ยถังใบนี้นะครับคือเป็นถ่านแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปิดนะครับปิด ที่ใต้ก้นเตานะครับแล้วก็ปิดปล่องควันได้เลยนะครับตัวนี้เราทำการปิดได้เลยเป็นถ่านนะครับ ส่วนพวกถังที่เหลือนะครับถังที่เหลือนี่น่าจะ น่าจะมืดนะครับผมอาจจะถ่ายได้ไม่ค่อยเห็นนะครับผมเอา เป็นว่าผมจะถ่ายให้ดูเป็นถังใบนี้แล้วกันนะครับคือตั้งตอนจุดนะครับเพราะถังตัวนี้นะครับผมจุดตั้งแต่ตอน ตอนที่เริ่มถ่ายคลิปเลยนะครับก็คือเป็นถังใบแรกนะครับผมเผาเป็นไม้แห้ง ถังตัวนี้ใช้เวลาการเผาอยู่ทั้งหมดประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ขนาดไม้แห้งนะครับที่ผมว่าคือมันเป็นเวลาอย่างต่ำนะครับอย่างต่ำคือหกชั่วโมงนะครับมันเป็นบางทีแล้วแต่รอบนะครับ ถังใบอื่นก็ยังติดอยู่นะครับถังข้างหลังนู่นดับนะครับ ดับเดี๋ยวไว้ค่อยเดี๋ยวผมก็จะเปิด ฝาเหมือนเดิมนะครับเหมือนอย่างที่เคยเปิดนะครับเนี่ยมันดับ มันคอย คอยดับนะครับบางทีมันก็อยู่ที่เราเรียงไม้นะครับ เพราะไม้บางทีเหมือนไม้มันไม่ค่อยตรงมากอะไรมันไม่ค่อยตรงด้วยนะครับเลยเรียง ได้ไม่ค่อยแน่นนะครับก็อาจจะทำให้มันดับได้บ่อยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาปิดเตานี้นะครับปิดเตานี้กันนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับการดูควันนะครับแล้วก็ตอนปิดเตานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของผ้าเนี่ยผมจะเอาไปชุบน้ำนะครับชุบน้ำก่อนนะครับถ้าบางทีเราไม่เอาไปชุบน้ำเลยนะครับเดี๋ยวตัวผ้าเนี่ยมันจะไหม้นะครับผมเพราะว่าตัวปล่องควันตรงนี้มันยังมันร้อนนะครับมันร้อน สำหรับวิธีการปิดเตาก็ประมาณนี้เองนะครับ ข้างล่างก็เอาดินที่เราขุดทำหลุมนั่นแหละครับเอามากบนะครับ แล้วก็ปิดปากปล่องนะครับ ก็สำหรับวิธีการดูควันนะครับ ตอนเตาติด แล้วก็เตาดับนะครับ ผมก็จะถ่าย ไว้ประมาณนี้นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูแค่ตัวเตานี้เตาเดียวนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาดูอีกทีกันตอนเปิดนะครับ เปิดดูถ่านนะครับ อันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเปิดได้ พรุ่งนี้นะครับ น่าจะผมเอาไว้เปิดพรุ่งนี้เย็นทีเดียวเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูถ่านกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับตัวถ่านนะครับ ตัวเนี้ยเป็นถัง ถังที่ผมเผานะครับ คือเป็นถังแรกนะครับ ที่ผมเผา เตานี้นะครับ นี่ถังนี้ที่ผมเผาเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นไม้แห้งนะครับ ไม้แห้งมันจะ เป็นถ่านไวนะครับ สังเกตนะครับ ผมจะเผาเตานี้ถังแรกนะครับ แล้วก็ไปถังนู้นนะครับ ถังนู้นถังสองนะครับ ถังตัวถังสองเนี่ย คือผมปิดประมาณ ตอนมืดเลยนะครับ แล้วก็มาเจออีกสองถังเนี่ย อันนี้คือดึกเลยนะครับ ที่ ลุกมาปิดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูถ่าน นะครับ สังเกตนะครับ นี่ ไอชิ้นไม้น้อยๆนี่ยังอยู่เลย เป็นก้านเลย เป็นถ่านด้วยนะครับ นี่ มันเป็นถ่านหมดนะครับ นี่ ก้านเล็กก้านน้อยก็ยังอยู่เลย มาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นถ่านไหม อันนี้คือเป็นถ่านหมดนะครับ เป็นถ่านดีด้วยนะครับผม ถ่านไม้แห้งดู เป็นหมดเลยนะครับ หัก ถ่านสวยด้วย อันนี้ผมก็มาเผากันให้ดูเลยดู เนื้อแน่นๆทั้งนั้นเลย นะครับ เนื้อแน่นๆ ส่วน ส่วนมากมันจะเป็นพวกไม้พุทราแล้วก็ ไม้มะขามเทศนะครับ ที่ผมเอามาเผาเนี่ย มา ดูรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็เป็นนะครับ เป็นหมดนะครับนี่ มันก็จะมีตัวสัน ถ้าสังเกตดีๆจะมี ไม่ค่อยเป็นถ่าน ตรงริมๆนี้ แต่ก็ใช้ได้นะครับ มันก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่โดยรวมนะครับ มันก็เป็นถ่านดีนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับถ่านที่ได้นะครับ สองถัง ถ้าสองถังข้างในนี้ดูเหมือนตัวตัวถ่านมันยังอุ่นๆอยู่นะครับก็เลยปิดปิดไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือผมเอาออกมาสองถังนะครับ สองถังข้างหน้า ก็ถ่านที่ได้ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ยห้าสิบกิโลไอ้ถุงนี้เป็นถุงปุ๋ยห้าสิบกิโลนะครับไม่ใช่ถ่านห้าสิบกิโล ก็ได้เต็มถุงนะครับแล้วก็เป็นถุง อาหารปลานะครับนี่พวกถุงที่เขาขายถ่านทั่วไปนะครับก็จะ ถุงไซส์นี้นะครับก็จะเต็มนะครับถ้าผมแบ่งจาก ถ้าผมกรอกเป็นถุงไซส์เนี้ยนะครับก็จะได้ประมาณ สองถุงครึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับประมาณสองถุงครึ่ง สองถุงหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เอามากรอก กรอกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเศษเล็กๆนะครับ ถ่านดีนะครับถ่านดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมหลักๆผมจะเป็นพวกไม้มะขามเทศนะครับ ไม้มะขามเทศแล้วก็ไม้พุทรานะครับ นี่นะบางทีเปลือกนี่หนามยังอยู่เลย นี่นะครับสองถังได้ประมาณนี้นะครับถ้าว่าใส่ถุงขายถุงเท่านี้นะครับก็ ถังละถุงอะยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะครับถ้าว่าเราเผาขายนะครับ ก็เป็นการเผาถ่าน อาชีพรายวันได้นะครับกับการเผาถ่านขายนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็เป็นการ มาเผาถ่านให้ดูนะครับสำหรับเตาเผาถ่านถังสองร้อยลิตรนะครับแบบทุกขั้นตอนนะครับจนยันเก็บถ่าน ลงถุงนะครับก็ถ่านที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับถ่านเนื้อ แน่นๆเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ